ลิทัวเนียอนุมัติสัตยาบันพิธีสารภาคยานุวัตรนาโต้ให้กับฟินแลนด์และสวีเดน เมื่อวันพุธที่ 20 กรกฎาคมที่ผ่านมานั้น รัฐสภาของลิทัวเนียก็ได้ทำการอนุมัติขั้นตอนสุดท้าย กับโปรโตคอลการเข้าเป็นสมาชิกนาโต้ของทั้งฟินแลนด์และสวีเดนค่ะ สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรของลิทัวเนียลงมติเป็นเอกฉันท์นะคะในการสนับสนุนการเป็นสมาชิกนาโต้ของฟินแลนด์ ส่วนการเข้าเป็นพันธมิตรของสวีเดนนั้นนะคะได้รับการให้สัตยาบันจากรัฐสภาของลิทัวเนีย ด้วยคะแนนเสียงที่เห็นชอบ 112 เสียง และมีเพียงหนึ่งเสียงเท่านั้นที่คัดค้าน รัฐมนตรีกระทรวงกลาโหมของลิทัวเนียกล่าวในงานแถลงข่าวเมื่อวันพุธที่ผ่านมาว่า การเป็นสมาชิกนาโต้ของฟินแลนด์และสวีเดนนั้นจะช่วยเสริมสร้างความแข็งแกร่งให้กับกลุ่มพันธมิตรอย่างมีนัยสำคัญ และมีส่วนที่ทำให้เกิดความมั่นคงทางเสถียรภาพของทะเลบอลติก ในขณะเดียวกันก็ได้ส่งข้อความที่ชัดเจนไปยังรัสเซียด้วยว่า ประเทศต่างๆนั้นต่างก็ให้ความสำคัญกับการคุกคามทางทหารของรัสเซียในภูมิภาคนี้อย่างจริงจัง และนาโต้ก็ถือเป็นพันธมิตรที่เชื่อถือได้เพียงกลุ่มเดียวสำหรับการป้องกันโดยรวม รัฐมนตรีกลาโหมของลิทัวเนียก็ยังได้กล่าวเสริมอีกด้วยนะคะว่าการที่ฟินแลนด์และสวีเดนเข้าเป็นสมาชิกของนาโต้นั้นมีความสำคัญสำหรับลิทัวเนีย เพราะฟินแลนด์และสวีเดนนั้นมีขีดความสามารถทางการทหารที่พัฒนาเป็นอย่างดี การมีส่วนร่วมของกองกำลังทหารที่เข้มแข็งดังกล่าวนั้น ในการป้องกันส่วนรวมก็จะส่งผลอย่างมากต่อการป้องกันของภูมิภาคนี้ และในวันเดียวกันนั้นนะคะ วันพุธที่ 20 กรกฎาคม ประธานาธิบดีกิตานัส นาเซดาของลิทัวเนีย ก็ได้ลงนามในกฎหมายว่าด้วยภาคยานุวัตรให้ฟินแลนด์และสวีเดนเข้าร่วมเป็นสมาชิกนาโต ซึ่งก็ถือว่าเป็นการสิ้นสุดขั้นตอนการอนุมัติการให้สัตยาบันแก่ทั้งสองชาตินอร์ดิกในลิทัวเนียค่ะ